คุณเคยฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันไหม บ้านหลังใหญ่ รายได้ที่ไม่ต้องกังวล เวลาเหลือเฟือสำหรับครอบครัวและตัวเอง แต่ในความเป็นจริง ความฝันเหล่านั้น มักถูกบดขยี้ด้วยสิ่งเดียว คือความขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่ใช่การนอนเฉยๆ แต่มันคือโรคร้าย ที่ค่อยๆกัดกินอนาคตของคุณทุกวัน วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าทำไมคุณต้องเลิกขี้เกียจ และวิธีเปลี่ยนชีวิตจากศูนย์ ให้กลายเป็นความมั่งคั่งค่ะ บทที่ 1 ความจริงอันโหดร้ายของความขี้เกียจ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองขี้เกียจ พวกเขาเรียกมันว่าเหนื่อย ยังไม่พร้อม หรือพรุ่งนี้ค่อยทำ แต่ความจริงค